ก้อยจ้ะพี่น้อง
ชินจัง
อื้อหือ
อืม กินมันจะแซ่บทุกวัน
หืม กับข้าว
พี่น้อง ปลาเผาตำบักหุ่ง
เนี่ยสดมาก
ต้มแซ่บพี่น้อง
ต้มขน
เออ
อืม
แม่ครับแม่
กินเลยพอละ
เดี๋ยวมากินพอก็พอเลยเนี่ย
อืม ครับ
แม่รักผมไหม
<laughs>
แซ่บอยู่
ใช่ป่ะป่ะ
แซ่บบ่พอค่ะนี่
เฮ้ยรักพี่ไหม
ถ้านั่งกินเขาเราได้พี่น้องเนี่ย บอกเราบ่ได้เลยเราก็นั่งสิของเราคู่มือ
ถ้าบอกมาหาหมอ
มาพอมาหาหมอครับ โดนเดี๋ยวมาเทื่อนึงเขาบ่มาหาหมอก็บ่ออกมานำอยู่แต่เฮือน เลี้ยงแต่งัวแต่ควายอยู่นั่นแหละ ใช่ป่ะ
เรายุบหมดจัง
ถือปากว่าว่าเลย
อืม
อาจจะไปกิน เอ็ม เค บ่กินอยู่บ่
กินอยู่ครับ
เอ็ม เค
นี่ครับ
บ่เอาบ่ไปผู้นี้
บกเลย
อ่ะ อ่ะเร็วๆเฮ้ยสกปรก
อาหารบ้านเฮาอย่างนี้
โดน
อืมมาเบิดพี่น้องบ่มาแต่เยี่ยแหลก็ลงจ่า ปล่อยมามันหลายมันมันมาถาควัน
แม่ครับแม่ทำท่าเป็นบอกที่รักเลย
อืม
รักผมไหม
แซ่บบ่ในการบ่
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ พี่น้องบรรยากาศอู้เนี่ยคนน่ะ
อะไร
อันนี้ลูกด้วยนี่ นี่นั่น จำจำปลาเขาใส่เกลือโหลดใส่โหลดดี <laughs> กินง่ายๆนะพี่น้อง
แล้วยุเหรอ
อายุละลูก
ลา
แล้วว่าอายุคนเพื่อนอย่าให้แต่คนหัก
เจ็บหมด เอาอายุล่ะ
ว่าอายุล่ะ
อายุล่ะกินไหมกินปลาไหม
วาอยู่เหรอ
กินวายุก็กินปลาครับ
กินปลาไหม
กินหรือเปล่า ไม่กินอายุไม่เก่งไง
ไม่กิน
มีแต่พี่สายฟ้าเก่งอ่ะ
อายุไม่เก่งไม่กินปลา
นะพี่สายฟ้าดีกว่ารักพี่สายฟ้าดีกว่าอ้าวอะไรอายุแล้ว
คำใหญ่เกิน
อืม
แม่กินดีกว่า
เอ็มเลย
แม่ทำไมไม่ฟังผมอ่ะ
<laughs> อืม
แบบ
ครับพี่น้อง
วันรักพี่ไหม
ก้อยนี้บวิดก้อยได้พี่น้อง
อืมอีพี่น้องโคตรแซ่บเลยค่ะ
<laughs> บวิดก้อยเนาะ
ล้ำไปล้ำ อืม
อร่อยมาก คนน่ะ บักพริกบักพริกบ่เผ็ดบ่คือกินเนี่ยวันบักถั่ว
หืม ไม่เข้ากัน
บ่เผ็ดบักพริก
ฮะ
บ่เผ็ด
<laughs>
เอาลองมันกันหน้าพอนว่าบ่เผ็ดนี่
เบิดแล้วมึงเหรอ
ไม่อยาก
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วมึงเหรอ
ว่าเรากินข้าวหลายเนี่ยคนน่ะ
เอ๊ะ เกือบคว่ำ
กินข้าวหลายพี่น้อง มากินร้านประจำเด้นี่
พาลูกมาซื้อชุดนักเรียนพาพ่อมาหาหมอ ไปค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวก็สิพาลูกไปหาหมอ <laughs> พาลูกหาหมอพาลูกไปซื้อชุดนักเรียนค่ะพาพ่อมาหาหมอ แวะกินข้าวจ้ะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศแค่นี้นะคะมาให้ดู บ๊ายบาย